ขอดวงรองแม่ทัพภาคสองบ้างค่ะ ท่านพลตรีณัฐ ศรีอินทร์
ฝากน้องๆฝากทุกคนที่ยังรับราชการอยู่ มุ่งมั่นปฏิบัติงานให้เกิดประโยชน์ต่อชาตินะครับสิ่งใดที่เกิดประโยชน์นะต่อชาตินะ
คือในบรรดารองแม่ทัพทั้งหมดนะครับมีสามท่านน้องถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ รวงท่านณัฐเนี่ยแรงที่สุดเลยท่านเกิดประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมศูนย์แปดมั้งตาม Google นะครับผม ดวงท่านเนี่ยเป็นมหาจักรสองดวงแล้วก็เป็นจุลจักรหนึ่งดวง ธรรมชาติของดาวมหาจักรเป็นดาวที่คุมโทนได้ยากมากเพราะว่าในละโขนโบราณเนี่ยถ้าเอาแม่ทัพคนไหนที่มีดาวมหาจักรไปตั้งอ่ะคือแสดงถึงการยืนยันการออกรบนะครับเพราะว่าดาวมหาจักรอ่ะมีคำทำนายเป็นพื้นเลยว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุดบันฟันฉงเฉงช่างพัดผลนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจทายตรงตัวเลยว่ามีไว้ออกรบ ในดวงเนี่ยพลตรีณัฐท่านก็มีโอกาสขึ้นอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วมั้งเพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะไปเล็งดาวอาทิตย์เต็มที่ตอนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยถ้าท่านขึ้นจริงนะครับก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องตื่นเต้นแน่นอนเพราะว่าดวงท่านเป็นดวงนักรบอยู่แล้ว ต่างกับดวงท่านพลโทบุญสินพลโทบุญสินท่านจะเป็นดวงเสนาบดียังไปทางที่จะใช้การเจรจาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นก็มารอดูกันครับว่าท่านจะได้ขึ้นแต่ถ้าเอาดวงนักรบขึ้นก็คงจะต้องมีเรื่องตื่นเต้นกันหน่อยสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม